เอาสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็กลับมานะครับ กลับมากับรายการ Lafaello Hardcore Channel นะครับ กลับมาต่อกับ Mega Man X5 กันเลย แล้วก็เล่นกันมาไกลพอสมควรเลยนะครับ ตอนนี้ บอสก็เก็บไปได้เกินครึ่งแล้วตอนนี้ แต่เราจะประมาทพวกมันมิได้นะครับ เพราะพวกมันน่ะร้ายกาจยิ่งกว่าผมอีก เอาใช้ซีโร่เก็บพวกมันให้หมดเลยครับ เราจะไม่ปล่อยพวกมัน ผมจะเรียกมันว่าทีเล็กแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปเรียกมันแม็กแม็กอะไรนะหรอก มาหอบ ก็เกี่ยวไม่รู้เหมือนกันนะจะไปได้ถึงไหน เอ้ยเราจะยอมแพ้มิตา สำหรับอันนี้เนี่ยว่าเราเล่นโหมด hard ใช่ไหมล่ะ มันจะเอ๊ะ expert ที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้มันจะทำงานทุกอันเลยนะ ก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงนะ แต่ไม่น่ามีปัญหา โอ้โห นี่เลือดกูลดเหรอนั่นอ่ะ เรื่องมันคีย์บอร์ดก็ลำบากนิดนึงครับ โอ้โห slow เลยครับ ทำไมมัน slow แบบนี้ มันอาจจะเกิดมาจากการใช้โปรแกรม Fraps ช่วยก็ได้ เอ๊ะ นั่นแหละ ในการช่วยถ่ายก็ได้นะครับ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ซีโร่เราเริ่มจับอกแล้วครับ เพราะว่าเจ็บมาก อะไร โอ้โหทักเอ้ย damage รับ damage หนักมากอ่ะ นี่มันต้องแบบนี้เซ่ ถุยเหอะ เกมแบบนี้เขาเล่นมาแก้เซ็งนี่โอ้โห เล่นมาสะเครียดเลย เนาะหอบ เอาล่ะผมว่าเราถึงแกนกลางโลกแล้วล่ะตอนนี้ ไอ้เหี้ยกูจะรีบลงไป เย้ ดาบไม่ละลายครับ ดาบไม่เป็นไร มันโดนทีเดียวตายนะ ไอ้เมื่อกี้เนี่ย แต่ผมอยากจะรู้ว่ามันทำ damage เท่าไหร่แค่นี้เอง เนี่ยเดี๋ยวเขาดูตัวข้างหน้าเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ เผื่อผลกรรมที่ตามมานะครับ ใครเล่น Persona จบแล้วบ้างอ่ะ อยากรู้จังเลยอ่ะ ต้องไปถามคุณมาโคปอนนะครับ แต่ผมไม่อยากถามเขา เพราะตอนนี้ไม่มีใคร on Skype เลย ก็เลยโอ้โซโล่เดี่ยวอีกแล้วนะครับ อยากจะรู้ว่า Persona เล่นยากหรือเปล่า ผมชักอยากจะลอง cast มันดูแล้วล่ะครับ Persona ต่อกันเลยนะครับ เอ้ยแล้วไง เรากระโดดได้2ชั้น อ๋อฮะ เพื่อความปลอดภัยรักสิเราจะยืนดูมันครับลาก่อนไอ้น้อง ต่อกันเลยนะครับ ทางที่ดีผมว่า ตรงนี้ปลอดภัยกว่านะครับ เดี๋ยวโดนมันยิง missile ใส่ เนี่ยเมื่อกี้ผมหลบอยู่ข้างล่างผมตายนะโดนมันยิง missile ตาย เย้ชนะแล้ว มากับรูน2นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งมุมนั่งไม่ค่อยถนัดโอเคถนัดเลยนะครับ จะไปข้างล่างหรือข้างบนก็ได้ครับมีค่าเท่ากันแต่ผมขอไปข้างบนแล้วกันนะครับถนัดมากกว่า หรือเปล่าวะไม่รู้สิมันต้องลองดูไอ้เรื่องแบบนี้โอ้โห นะครับเราต้องลองดูกันนั่นไงเจอมันไม่ต้องมาสนใจครับวิ่งอย่างเดียวนะครับ อะไร เราเป็นคนชอบเจอบอสครับวันนั้นเรา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้ว โอ๊ยกดผิด ผมลืมไปเลยเรื่องไอ้ปุ่มเนี่ยเวลาเจอไอ้ที่รูดแบบเมื่อกี้เนี่ยแม่งโคตรลำบากเลยอะเวลาเล่นบนคีย์บอร์ดแต่ไม่เป็นไรครับ เราจะใช้ตัวช่วยครับ ท่านี้นี่จะไม่มีผลกับบอสนะครับยกเว้นไอ้ตัวไอ้หัวหมาจะมีผลกับมันแค่ตัวเดียวเท่านั้นเพราะเป็นท่าที่มันแพ้ แต่หลักๆแล้วใช้ไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยก็แค่เฮ้ยช่วยดิทำให้เรามีช่องโจมตีมันช่องว่างในการโจมตีมันมากขึ้น ถึงแม้ว่าจะเพียงนิดเดียวก็เหอะนะฮอ โอ้ยพวกนี้ เราก็ผ่านมันได้ ผ่านมาได้แบบสะบักสะบอมเรื่อยๆนะครับ โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยมันต้องอย่างนี้สิ ผมไม่มีผลกับมันจริงๆด้วยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับ เจ็บไหม เฮ้ยอย่าบอกนะจะมาตายตรงนี้ ไม่ เย้ เย้มีชนะแล้วชนะแล้ว นี่นะครับ น้ำหนัก0ลง น้ำหนัก0 กิโลครับเมื่อกี้ เหี้ยกูไม่ตาย เฮ้ยแป๊บเอ้ากูผมกำลังจะบอกว่าไปตายเอาดาบหน้าตอนมาเชิญหน้ากับบอสโอ้โห พ่อมึงตายแฮะ เริ่มไก่ชิปหายครับ โหดันมาเสียเวลากับเรื่องไร้สาระซะได้เรา จะเสียเวลาไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะหอบ ถ้ามีจังหวะใช้ผมจะใช้มาเลยแล้วกันในท่านี้มันไม่ไหวจริงๆเสียเวลาเกิน เดี๋ยวคนดูเขาจะเบื่อเอานะหอบ นะครับ มึง ถ้าข้าเอาจริงขึ้นมาแล้วก็ซิกมาก็เอาข้าไม่อยู่แล้ว ข้าจะกลายเป็นโหมดอาละวาดจะคลุมคลั่ง นี่ ผมบอกแล้วผมจะใช้มันเมื่อถึงโอกาสเอ้ย <laughs> กลายเป็นดาบสองคมซะงั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ลาก่อนไอ้น้องไอ้ยังไว้ ชื่อ เอาล่ะผมมั่นใจนะครับว่าคราวนี้ผมต้องผ่านไปได้ นี่เป็นไงท่าเท่ไหมล่ะ ย่ามันพังประตูเข้ามานะครับ นี่เนี่ย รับไป เย้ น้ำหนัก0 กิโล เดี๋ยวดิต้องใช้ไงนะท่ามันแบบนึงนะครับ นี่ไง กดพุ่งเสร็จแล้วกดโจมตีนะครับ อ้าวเฮ้ย เย้ทำให้มันอึ้งไปเลยครับ เอ้าเฮ้ยโอ้ damage หนักมากครับเลเวล11สมเป็นบอสจริงๆ <coughs> ถึงกับไอเลยนะครับ <coughs> จะอะไรไปสู้มันดี เอ้ย ฟันไปสิ อย่าอยู่ใกล้มันมากครับอันตรายเกิน เราต้องมีช่วงเว้นระยะห่างนะครับ โอ้โหมีอย่างนี้ด้วย แลกกันครับแลกกัน ถ้าผมเจ็บมันต้องเจ็บครับ เนี่ยท่าไม่โคตรแรงอ่ะ ก็อดซิลล่าก็อดซิลล่า เอ้ยโอ้โหมึงเปิดท่านี้เลยคิดว่าจะกระโดดก่อน ขนาดมีท่าที่มันแพ้นะครับเนี่ย ไม่ได้นะครับไม่ได้จะยอมมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับ นี่แน่นอนครับเราทำอย่างนี้เลยทันทีเลยครับเพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน อุ้ยเอ้ย <laughs> ไม่โดนหรอก ไอ้หนู เรียบร้อยแล้วก็กลับเข้าที่เดิมครับมันเป็นวิธีง่ายๆครับ เอ้ยไม่ได้ โอ้โหรู้มาก ถ้าแม่งแรงมากอะ เอ้ยสู้เหรอ โอ้โห ไม่ได้การแล้ว งั้นปล่อยไว้แบบนี้มันจะโอ้โหปาไป10 นาทีเลยครับตอนนี้ กะอีกแค่ด่านเดียวเนี่ยปาไป10 นาทีอ่ะ งั้นผมจะเชิดชูว่ามันเป็นบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในเกมเลยนะกันนะครับ ไม่มีทางแล้ว โคกำลังจะบอกพอดีว่าการเคลื่อนไหวของแกข้ามองออกหมดแล้ว <laughs> อย่างที่ฉันบอกไปอ่ะ แกน่ะแพ้ไปแล้วตั้งแต่ตอนที่ใช้ท่าไม้ตาย เออ มาดูกันใครจะตายก่อน ไม่กูตาย โอ้เหลือหนึ่งเองอ่ะ ไม่มันต้องเป็นแบบนี้ เราพ่ายแพ้กับอีแค่บอสพันนี้ได้ยังไงกัน แต่ดูจากชุดเกราะมันน่าจะเป็นนายพลเลยมั้งเนี่ย สู้สู้ แกน่ะแพ้ไปแล้ว นี่เนี่ย มันต้องมีจังหวะสิเนอะ ท่าของซีโร่มันก็สั้นสั้น ลาก่อนนะไอ้น้อง เอื้อ แม่ดูสีหน้าครับเหมือนอึ้งไปเลยว่าเราชนะ ดูความอึ้งของมันครับ เย้แล้วกูก็ชนะมัน เย้ ผ่านด่านไปได้อีกด่านหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เราต้องอยู่ในความสงบครับ เพราะเราสติแตกปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้คือตายรัวๆครับ แน่นอนครับเราต้องเอาไลฟ์นะครับ เพราะเราเลือกผิดเราต้องเริ่มเกมใหม่ทันที เราจะต้องอยู่อย่างสงบนะครับ แต่ว่าความสงบมันคืออะไร โถมันต้องเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยวะ ความ มันจะฟิลขาดทุกทีเลย แล้วก็แพ้แบบไม่เป็นท่า ไม่ไหวไม่ไหว เรื่องพันนี้ อ้าวซีโร่มึงเป็นไรอีกอะ ดูเหมือนซีโร่จะติดไวรัสละมั้งนะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แปลกันเอาเอง เพราะว่าคนเล่นเกมนี้ก็ไม่ค่อยแข็งเรื่องภาษาอยู่ด้วย อ่อนมากนิ่มเลยด้วย <coughs> ขออนุญาตไอนิดนึงนะครับ ชักจะเริ่มปวดตับแล้ว ไอตัวนี้แหละ ไอเวนตาไลนี่แหละ ไอสิ่งที่ผมเกลียดที่สุดในโลกเลย ไอเวนตาไล มันเป็นบอสที่ผมนี่สุดจะทนเลย มันเป็นบอสที่เชี่ยมาก มันไม่สามารถเอาชนะเราในการต่อสู้ได้ มันเลยเอาชนะเราโดยการทำให้เราโดนหนามแทงตาย ไม่ต้องไปสนใจมันครับ อะไร55คาเมนไรเดอร์หรือเปล่า โอ้ แต่สำหรับบอสตัวนี้ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะ drop ตัวประกันจากมันได้ เนี่ยเดี๋ยวก็ drop ออกมาเองโอ้โหเกือบโดนกำแพงบีบตาย ปาปักเป้านะครับปาปักเป้าปักเป้า เฮ้ยเดี๋ยวมัน โอ้จะตายอยู่แล้วนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวโดนกำแพงบีบตาย ช่วยวิ่ง เลือด ไม่ได้ครับเราจะตายไม่ได้นะครับเพราะเราตายเราต้องไปเริ่มใหม่หมดเลย ซึ่งผมมาเซ็งมากเลยเรื่องนี้ โหอุตส่าห์กะเวลาดีๆเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เชี่ย รำคาญจงหยุดไปซะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้นี้ขึ้นครับ เราจะยอมให้แพ้มันไม่อ้อยนะครับ เย่กูรอดแล้วกูรอดแล้วเชี่ย แกจะเต้นรำกับฉันไหมล่ะ เมื่อกี้เราฆ่าตัวไฟได้อะไรมาถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นหน้า ไม่เห็นจะ drop อะไรมาเลยโหอะไรวะตอนแรกคิดว่าจะ drop โอ้โห ผมว่าฟันแค่นี้แหละพอแล้วปลอดภัยกว่า ตรุมตรุมตรุม รู้สึกภาคนี้ที่จะเป็นภาคที่ผมตายบ่อยมากเลยนะครับเนี่ย <coughs> แล้วภาค6จะเล่นยังไง ดันพูดไปซะแล้วสิอย่างนี้ก็รู้กันหมดเลยเดี๋ยวผมจะเล่นภาค6ไม่ได้หรอกครับมันต้อง cast ได้จบครับของเพวัน ตอนนี้อยู่ในช่วง จะว่าไป cast เกมมาก็ cast มาแต่เกมเพวันแฮะเนอะ เดี๋ยวจะ cast เกมแรงๆมากดีกว่าพวกเกมมีกราฟิกหน่อยหรือเกมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย cast แต่เกมเพวันเดี๋ยวคนดูเขาจะเบื่อเอานะครับเนื่องจากไบโออะไรประมาณนี้ นี่ครับวิ่งผ่านไปเลยนะครับนะครับ ระเบิดเมือง ระเบิดเมืองมันครับระเบิดเมือง โอ้กูตายแน่เลยไม่ มิสไซล์แรงชีพหายเลยนะครับไอตัวนี้ เฮ้ยโอ้โหอย่าดันออกมาอย่างนี้เดี๋ยวตกใจหมด เราเรียกร่างยากมาช่วยดีกว่านะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เย้ในที่สุดมันก็ตายแล้วนะครับน่า ตุ่ม เฮ้ยน้ำลดเป็นไปได้ยังไงนี่เราอยู่ในทะเลไม่ใช่เหรอ มันเกิดอะไรขึ้น What is that mate ช่างมันครับเรากำลังอยู่ในสภาพที่ จิตตกอยู่นะครับเราจะติดจิตตกไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับหรือว่าตกมากไปแล้วอันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยคุณเห็นไหมรอยแตกตรงเนี้ยคุณสามารถใช้ท่าไฟฟ้าของซีโร่เพื่อเอาอะไรวะเพื่อที่จะขึ้นไปเก็บ life up ได้นะครับ หรือไม่ก็ใช้เกาะบินของเอ็กซ์ขึ้นทางนี้เอาก็ได้ ผมว่าไม่รอดแน่เลยเลื่อนเหลืออยู่กับจึงเดียว นะครับ เอ้ยเดี๋ยว มีท่าดีๆต้องใช้ให้คุ้มครับ เนี่ยอะไรประมาณนี้ อ้าวเชี่ยเลย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาโดนกู แหมปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆพวกนี้ อย่างน้อยได้ท่ามาก็ขอท่าแรงๆหน่อยเด้อย่างเช่นท่าเนี้ยไอ้ท่าพุ่งแล้วมันเป็นไอ้ร่างแยกมาฟันเนี่ยมันทำมาเพื่ออะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแค่เนี้ย ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับเฮ้ยไม่ทันละ นอนหลับไปซะแบบคู่เลยด้วย เรียบร้อยนะครับนอนหลับไป เฮ้ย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  ลุ้นมาก เอาเฮ้ยโดนตรงนั้นเลยก็ เฮ้ยโดนตรงนั้นก็ตายด้วยโอ้โหแล้วเริ่มไกลเลยดูดิ ใครจะรู้ว่าโดนตรงนั้นแล้วตายด้วยล่ะ จริงไหมหอมคนจริงไหมครับ พอเดี๋ยวครับเราจะไม่พูดคำว่าฮอปแล้วนะครับเพราะมันดูแต๋วเกินไปนะครับ channel ผม channel hardcore นะครับ hardcore ด้วยนะครับขอย้ำอีกทีนะครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับลาไฟโลนะครับ กับรายการ Lafaello Hardcore Channel นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าเราเราจะทำลายมันครับเพื่อฉากจบอย่างสมบูรณ์แบบของเกมนะครับ แต่ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะถูกใจทุกคนหรือเปล่ามันต้องแบบนี้ channel ของชาว hardcore อ้าวเอ้ย รอดเปล่ารอดเปล่า รอดด้วยเป็นไงเมื่อกี้นี้โอ้โหเสียวกันเลยแซ่เนี่ยอะไรประมาณนี้ อยากจะ cast House of Dead 1จริงๆนะยังไงยังไงก็เหอะเดี๋ยว cast ดีกว่าเดี๋ยวเอาหาเพลงที่อื่นมา riff ใส่ก็ได้จริงๆไหม ก็เช็คก็จะดีอยู่นะ ถึงแม้เพลงมาจะเอ้ยเดี๋ยวตอนเจอบอสก็เปลี่ยนเพลงก็ได้นี่ เอาหัวคิดเอาหัวคิดนี่เป็นยังไง IQ อย่างเดียวไปไม่รอดหรอกต้องมี EQ ด้วยยุคนี้เนี่ยเดี๋ยวจัดโปรเจกต์ต่อเลยดีกว่า House of Dead 1มันจะได้ครบ3ภาค ภาค4มันยังไม่ลงมันยังไม่ลงของ PC ครับก็รอกันไปก่อนแล้วกันนะครับ รอมาลงเมื่อไหร่ผมจะมาเล่นให้ เข้าเปล่าวะ โอ้ไม่เข้าเลยครับ ผมจะฟันแบบโรคจิตหน่อยแล้วกันนะตรงนี้เพื่อความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินเพื่อให้จบเร็วๆที่ กระโดดทำไมเมื่อกี้สัญชาตญาณครับตอนเล่นเคาน์เตอร์นะครับมันจะกระโดดเอง เอ้าพังแล้วเอาไม่ได้ดูถอดเพื่อนเลยมันแต่ดูไอ้สีบองนั้นอยู่ เจทากุเท่ ต่อเลยดีกว่า ได้เวลาแล้วสินะ ฉันจะฆ่าแก ฉันจะฆ่าแก ไอปลานรก ไม่ต้องไปฟังมันพูดครับไม่อยากฟังมันพลามมากจะฆ่ามันครับยังไงผมจะฆ่ามัน รับไปซะ แกจะไม่ได้ทำอะไรฉันเลยด้วยซ้ำไม่ต้องห่วง <laughs> ถ้าน้ำแข็งของแกใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอก ถึงกับไอครับ นี่แหละครับตรงนี้แหละ เอาอีกทีเดียวเองอะโอ้ อีกทีเดียวอะ ไม่จะไปปาในศึกฆ่าบอสได้น้อยจังสงสัยใช้เวลาเล่นแต่ละด่านค่อนข้างนานนิดนึงนะครับ เกี่ยวนี่ชีได้อยู่ รับไปซะ นี่แกก็ฆ่าข้าไม่ได้หรอก เฮ้ยอันนี้ก็แรงแฮะแรงกว่าด้วยมั้งเนี่ย แต่มันจะไม่ชะงักครับช่างมันครับ ถ้าแกโผล่มามันจะเป็นจุดจบของแกฉันบอกแล้วไง มา อิสปากินแฮม ตุ้ย เอาล่ะก็เล่นกันมานานพอสมควรนะครับผม2ด่านกินเวลาไปเยอะมากที่เหลือไปต่อเอาปากหน้าแล้วกันนะครับ To be continue นะครับ